สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้กลับมากับคอนเทนต์ที่เราชอบมากนะคะ นั่นก็คือดูมันเล่น อี พี สาม ค่ะ ทุกคนดูมันเล่นเนี่ยเฟิร์นเคยทำ reaction ไปแล้วนะคะ ทั้ง อี พี ที่หนึ่งแล้วก็ อี พี ที่สองเลย และสิ่งที่ไม่กล้าฝันนึกออกไหม อี พี สาม ค่ะทุกคน อี พี สาม มาแล้วดูมันเล่นนะคะ สนุกเฮฮาแน่นอนนะคะ และนี่เขามากันในธีมแบบว่าชุดนักเรียน แต่ว่าทำไมเป็นชุดนักเรียนอันนี้ไม่รู้จะย้อนวัยหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรกันทุกคน เราไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไปดูเลยจ้า
สมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าผมเป็นเด็ก
เพลงรู้อายุเลยครับ
เฮ้ยเออ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกงงงงไงไฟไฟ
ไป
ไฟ
เปิด
ไฟ ไฟไฟมีที่ไหนล่ะ มันมีเพลงมันมีเพลง
ไม่เห็นมีเพลงเลย
เพลงอยู่ในนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้คือพี่ซีเล่นมุกเหรอ หรืออะไรอ่ะ โอ้มันมีเพลงมันมีเพลงแล้ว แต่เป็นหูฟังอันเล็กที่อยู่ในหู
พวกเราดูมันดิ แล้วพบกับดูมันเล่น อุ้ย
อุ้ยอะไร
หวานฟิว
โอ้ นี่เขามาแบบว่าสองเจนใช่ป่ะ เจนเด็กใช่ไหม กับเจนแบบว่าเจนเก่า แบ่งเป็นสามสามใช่ไหม
พบกับดูมันเล่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้จะเป็น อี พี สามแล้วนะครับ อ่ะงงบางคนบางคนเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หนึ่งอี
เดี๋ยว
พี สองไปไหน
นั่นน่ะดิบางคนถามว่าเฮ้ยแล้ว อี พี หนึ่ง อี พี สองหายไปไหน
ปีที่แล้ว
เราจะบอกว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองอะมี แต่เว้นมาเป็นปีๆแล้ว
เออ เป็นปีเลยทุกคน แต่คนมี react นะทุกคนไปดูได้ คือแบบสนุกมาก ชอบมาก ตอนนั้นเป็นเกมอะไรนะ อี พี หนึ่งเป็นแบบว่าเป็นใบท่าอะไรอย่างงี้ปะ เออ แล้วก็ อี พี สองเป็นแบบที่รวมกันเยอะๆ เล่นเกมแบบคำบนหัว ห้ามพูดคำบนหัว
เอาเป็นว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองเราบือใหม่บือบือบือใหม่ ตอนนี้เรามาเริ่ม
เนี่ยได้อยู่เพื่อนได้
เออเป็น reunion ใหม่นะครับผมเป็นเริ่มจาก
อ่า
อี พี สามใหม่เลย เราก็เลยมาในแบบชุดนักเรียน
ใช่
อ๋อ
นะฮะ
วันนี้รุ่นพี่
เป็นรียูเนียน
ก็จะมาสอนน้องๆทุกคนนะครับผมว่าการแต่งตัวยังไงให้มันดูดีอย่างรุ่นพี่และหน้าตาดูดีอย่างรุ่นพี่นะครับโดยเฉพาะหนูนะครับผมเข้าใจไหม
เออ เฮ้ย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 
ครับ หนูเตอร์ครับโน แต่พวกเราไม่ฟัง
เออ
ทำไมไม่ฟัง
พวกเรามาปฏิวัติวงการนักเรียน
อะไรนะปาจวัต
พี่ก่อนพี่เข้าก่อน
ปาจวัตนักเรียน
ใช่พวกเรามาปฏิวัติรุ่นพี่พวกเราได้เคลียร์ไปหมดแล้วแต่เหลือ
เอ้า แล้วมือน้อง อ๋อ ตอนนั้นถ่ายยังเป็นแบบว่า ตอนที่ถ่ายยังเป็นเฟือกอันนี้อยู่ แต่ว่าตอนที่ไปคอนพี่ซีคือเป็น เป็นอีกอันหนึ่งแล้ว เป็นอันเล็กกว่านี้
รุ่นพี่เซตนี้
อ๋อ
ก่อนเคลียร์มึงถอดเปลือกก่อนเลย ก่อนก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนไหมเริ่มจาก
อย่างซ่าแต่ว่าที่มือมีเฟือกอะทุกคน
ได้ครับเอามาครับ
อ่ะได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริญญากรขันสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อยิมนะครับ
เด็กชายยิม โอ้โห
สวัสดีครับ
ไม่ใช่สนามแข่งมวย
ไม่ใช่
อันนี้ห้องเรียน
สวัสดีครับผมเด็กชายกรพัฒน์ลำน้อยครับผมชื่อเด็กชายติวเตอร์ครับผม
อ่า
เฮ้ย
เออ
สวัสดี
มันต้องอย่างนี้
ครับ ผมเด็กชายชวลินทร์พระพิยาวงศ์เด็กชายNuNew ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสิริโชคผุนผลครับ tommy ครับ
เอารุ่นพี่ทำไมใส่กางใส่เสื้อนอกกางเกง
สวัสดีครับผมน้องมาร์กนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอเคไหม
อุ้ยนะคะอ่ะ
ครับสวัสดีครับเด็กชายพฤกษ์พนิชนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ พี่ซีสีสีตัวพี่ซีเป็นกลืนกับพื้นหลังมากคือแบบขาวไม่ไหวเฮ้ยทำไมพี่ซีขาวขนาดนั้นอะ
ผมเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากๆแล้วก็เป็นเด็กดีที่น่ารักน่าดูแลและเอาใจใส่มากๆครับผม
ขาวมาก
โอเคครับผมวันนี้เรามารวมตัวกันครับนานๆทีจะมารวมตัวกันได้นะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่ว่าอยากเห็นหน้าคนอื่นนอกจากพวกเราหกคนนี้นะครับผมรอ อี พี ต่อไปได้แน่นอนฮะ
เกมต่อไปที่เราจะเล่นคือเกมอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
ไม่รู้
โอ้ยทุกคนดูมันเล่นจะออนทุกสัปดาห์ไหมสัปดาห์ละครั้งไหมหรือว่ายังไง เฮ้ยคือเราอยากดู อี พี แบบ อยากดูให้ครบทุกคนไวๆอ่ะทำไงยังไงอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้อ่ะงั้นอย่างนี้ดีกว่าคุณครูครับ คุณครูครับ
ไป
ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ไป
สมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าผมเป็นเด็ก
น้องๆรู้จักไหมเนี่ย
เพลงรู้อายุเลยครับ
เฮ้ยเออ อย่าทำอย่า
แต่เพลงนี้คือNuNewรู้จักใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแบ่งทีมก่อน
เออ
มาพร้อมนะคะเราจะไปไวนะ
อ๋อคือแบ่งตอนนี้แบ่งเป็นสองฝั่งรุ่นพี่กับรุ่นน้องแต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นทีมนี้หรอ โอ้ เดี๋ยวคือจะคะกันใช่ไหมตอนแรกเราเข้าใจว่า ตอนแรกที่เห็นนะว่าจะมีดูมันเล่นใช่ปะแล้วก็ออกมาเป็นเซตนี้ก่อนแล้วก็เห็นว่ามีเป็นหกใช่ปะแบ่งสามสามนึกว่าจะเล่นเป็นแบบว่าสองทีมแบ่งกันแบบ พี่ปะทะน้องอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ว่านี่คือต้องจับใหม่ใช่ไหม
นักเรียน
มาครับ
เอาไหมนักเรียน
มาครับ
โอเค ก็ได้คู่แรกแล้วนั่นคือน้องติวเตอร์และพี่ซี
หาละทีนี้
โอเคมาตอนนี้เหลือแค่สี่คนพร้อมนะคะ นักเรียน
มาครับ
นักเรียน
มาครับ
เอาคนเดียวเลย
มาครับ
เดี๋ยวอันนี้นั่งสมาธิแล้วป่ะเนี่ยยกมือเลยนั่งสมาธิแล้วเปล่า
เฮ้ย <laughs>
เอาใหม่ นักเรียน
มาครับ
เออ
มันต้องเป๊ะเป๊ะ
ไป
ทีเดียวรู้เรื่อง
คู่ต่อไปคือ
เงียบๆแต่มาทีได้คู่เลย
น้องมาร์คและน้องยิมนั่นเอง นั้นนะคะที่ tommy ก็จะได้คู่กับ
นูนิว
น้องนิวไปโดยปริยายเลย
เย้
โอ๊ยแล้วแล้ว tommy กับ NuNew อ่ะคือเราอยากฟัง cover มากเลยนะแบบ เพลงแบบโชว์พลังเสียงของสองคนน่ะ เฮ้ยมันต้องดีมากแน่เลยทุกคน NuNew ร้องเพลงเพราะมาก tommy ร้องเพลงเพราะมากถ้าได้มาโชว์พลังเสียงด้วยกัน มันจะเป็นยังไง ติวเตอร์อีกคนนึง ขอได้ไหมให้กันได้ไหมเอ่ย cover น่ะ
เอาละครับผมตอนนี้ฮะเราก็ได้แบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้หมวดหมู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไงพี่ซียังไง
ซึ่งทีมแรกที่ทำการแข่งขันก็จะเป็นทีมผมกับยิมนะครับผมเราได้หมวดหมู่อะไรนะ
ประเทศครับ
ประเทศนะครับผมทีมที่สองเป็น
อ่า
ประเทศ
ทีม
ของ tommy นะครับกับน้องนิวครับผมก็เป็นหมวด
ทอมมี่ครับ
อาหารครับ
อาหารครับ
โอ้ยไม่ยาก
ส่วนลำดับที่ง่ายที่สุดเป็นหมวดศิลปินครับผม
ศิลปินน่าจะยากนะ
เฮ้ยติวเตอร์
มันลอกข้ามคุณครูครับ มันลอกข้าวผมครับครับผม
คุณไม่มีคุณไม่มีหลักฐาน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเอาเองงงงงเองอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
เอ๊ะ
เวลาเวลา
ถูกแล้ว
เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าครับผม
พร้อมแล้ว
พี่พูดว่าอะไร
ทุกคนมันมีประเทศมีอาหารแล้วก็มีศิลปินใช่ปะ เราว่าศิลปินยากสุดนะทำไมพี่ซีบอกว่าศิลปินง่าย
เฮ้ยเริ่มเริ่มแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ยังยัง
เฮ้ยยังยัง
ยังยังยัง
สองสอง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ่ะทำไมรู้อ่ะ
ยิ้มว่าต้องต้องเล่นเสียงนิดนึงเพราะยิ้มเก่งเกินไปเล่นเล่น
เดี๋ยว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 
ว้าว
เสียงนิดนึง
พร้อมครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงนะ
อุ้ยมูยิมหนูเป็นคนที่แบบว่าซื่อสัตย์มากทุกคนจะบอกให้นะไอเกมไอเกมเนี้ยคือเราเคยเล่นเว้ย แล้วมันได้ยินเสียงนะ จริงๆมันอาจจะแบบว่ามีบางรายการที่หูฟังเขาดีมากๆแล้วมันไม่ได้ยินเสียงจริงๆแบบว่าตัดเสียงแบบภายนอกอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ มันเป็นได้เป็นไปได้ยากมากเลยที่จะไม่ได้ยินเสียงอะยกเว้นว่าจะเปิดเสียงเพลงแบบหูแตกอะทุกคน เพราะว่านึกภาพออกไหมเราอยู่ไม่ไกลกันแล้วเวลาเล่นเกมแบบด้วยเวลาที่มันบีบคั้นต่างๆ พลังเสียงของเรามันจะออกมาเราจะพูดเสียงดังกว่าปกตินึกออกปะแบบด้วยความลุ้นความอะไรก็ตามเราจะพูดเสียงดังมาก แล้วเสียงมันก็จะต้องเข้าหูฟังอยู่แล้วอะเพราะว่าเราเราอยู่ห่างกันแค่นี้อะทุกคน เออมันก็เลยจะแบบพอได้ยินอยู่บ้างแล้วบวกกับว่าถ้าได้ยินลางๆมันมันไม่ได้ยินชัดเจนขนาดนั้นได้ยินลางๆกับ เห็นปากอะมันจะตอบได้ทุกคนเออแต่คือนี่คือแบบมูยิมคือแบบว่ามีความซื่อสัตย์มากเลยนะที่แบบว่าเออฟังแล้วแบบว่าเออได้ยินนะเออยังได้ยินเสียงอยู่นะยังได้ยินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
แคนาดา แคนาดา
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอ เม็กซิโก
เม็กซิโก
น่า ก
เป็น รัสเซีย
รัสเซีย
แล้วคือแบบยิ่งเพลงในหูมันดังอ่ะเวลาเราพูดอ่ะเราก็จะพูดเสียงดังเพราะเราไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อันนี้แสดงว่าแสดงว่าเสียงเพลงในหูดังจริง
เลยอ่ะ อินเดีย
อินเดีย
มูยิมไปประกวดเป็นนางงามได้เลยเนี่ยแบบเวลาเขาแนะนำตัวแบบเป็นชื่อประเทศเป็นชื่อแบบจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ไม่รู้ว่า
feel นี้เลย
เฮ้ยถูกเวลา
แป๊บนึงแป๊บนึงขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
ถูกเวลา
ขอ stop เวลาแป๊บนึงครับ
ไม่ มันมีเพลงมันมีเพลงไม่เห็นมีเพลงเลยเพลงอยู่ในนี้ มันใส่สองอัน
อย่างโป๊ะ
stop เลยเนี่ย โอ้โห
ขอโทษครับ
ทดเวลานะทดเวลา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แอฟริกาใต้
แอฟริกาใต้
อุ้ยเจ้าชอบสำเนียงแอฟริกาใต้
จาไม
อะไรนะ
จาไมกา
สัตว์
จา จาไมกา
สัตว์
มันเป็นชื่อประเทศที่ไม่คุ้นไง
เวเนซุเอลา
โอ้โห
เฮ้ยเว
อ่านไม่ออกเลยอะ
เว
เราพูดเราพูดเร็วเราพูดเร็ว
เว
อะไรจื้อเอ้ย
ข้ามเลย
อเมริกา
ฮะ
อเมริกา อเมริกา
แอฟริกา
อเมริกา
no no อเมริกา
อเมริกา
เออ
สิงคโปร์สิงคโปร์
สิงคโปร์
เออ
อ่า
เยอรมันเยอรมนี
ซิลิปันนี่
ซิลิปานีคือประเทศอะไร ซิลิปานี
อ่านตามปากจริงอะ
เยอรมัน เยอรมัน
มันจะไม่รู้ไงมันเป็นคำอะไรไม่รู้
เยอรมัน เยอรมันอย่าบอกนะออกเสียงไง
ซิลิไม่รู้
กรีซ
ซิริน
กรีซ
สิ
พี่มากรีดเลยพี่มากรีด
มัน กรีด
มาคิด
มันอ่านไม่ใช่ประเทศอ่ะ
พี่มากรีดพี่มากรีด มันเป็นประเทศกรีซ กรีซจะเถียงดิกรีซ
คิดอย่าเถียงดิ
ไม่รู้ไอซ์แลนด์
ไอ
ไอซ์แลนด์
ไอ
เหลืออีกหนึ่งนาที
ไอ
อีกหนึ่งนาที
ไอร์แลนด์
ถ้าอ่านตามปากมันคือไทยรัฐ
ไอซ์แลนด์
ฮะ
ไอร์แลนด์
ไทย
เหรอ
บรา
มันจะเป็นไทยรัฐเหรอไอ แลนด์เหรอ ถ้ารัฐมันต้องละเออว่ะมันก็ได้อยู่นะ
ซิล
บราซิล
เออ
ได้แล้ว
สวิต
โอ้โห
เซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
เออ
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ ใช่ไหม
ซีแลนด์ใช่ตุรกี
ตุรกี
แคนาดา
กาตาร์ตาเหรอ
แค นาดา
แค
อะไรนะ แคนาดา
นาดา
ตากาตา
แต่กระตาไม่มีด้วยนะ
มาแล้ว
ตากาตา
โอเคคิวต่อไปทีมที่สองนะครับผมก็จะเป็นทีม NuNew กับ tommy
เอาแล้วบอกนะเอาแล้วบอกนะ
โอเคโอเค
นิวพร้อมนะคะ แอน ไป
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เอาแล้วเหรอ
เอาเลย
ยาวมาก อาหารไม่ง่ายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเมนูมายาวขนาดเนี้ยปลากระพงทอดน้ำปลาหกพยางค์
เอาแล้วเหรอ
ปลา ปลากระพง
ปลากระพง
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
เออ
ปลาหมึกปลาหมึกนึ่งมะนาว
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
วู้
ว้าวทำไมเราไม่เร็วแบบนี้บ้าง
กุ้งแม่น้ำเผา
เร็วเร็วเหอะ
กุ้ง
น้ำเปล่า
เถียงกันแล้ว
กุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งผัดกะเพรา
โอ้โหกุ้งกุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งผัด
โอ้ไม่เอา ยำปลาสลิด
ยำปลาสลิด
เออ
ไก่ผัดพริกเผาไก่
ผัดพริกเผา
ไก่ผัด
ไก่ผัดพริกเผา
โอ้เก่งมาก
เก่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
คนข้างหลังยังไงเนี่ย
มีคนโกงเวลาครับ
โอ้โห
มีคนโกงเวลาครับ
มัน มันเปิดไม่ได้จริงๆเอาคำนี้ก่อนแล้วกัน
ถูกต้องพี่ดอกถูกต้อง
เอา ข้าวคลุกกะปิข้าวคลุกกะปิ
คุกกะปิ ข้าวคุกกะปิ
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง
เอ้ยวิเก่งมากเลยนะเนี่ย
น้ำพริกกะปิปลาทูทอด
โอ้โห
น้ำพริกกะปิปลาทูทอด
โอ้
รู้ได้ไง
เขาไม่เก่งมากรู้ได้ไง มันหลายพยางค์มากเลยนะน้ำพริกกะปิปลาทูทอด อ่านปากเก่งนะเนี่ย
ข้าวต้มปลา
ข้าวต้มปลา
อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ย เฮ้ยมันทำไมมันดูง่ายขนาดนั้นนะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
โอ้
พะแนงไก่
พะแนงไก่
โอ้
อุ้ย เฮ้ยเขาบอกว่าไม่มี
ยังมีเพลงอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีบททำโทษใช่ไหม
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
ผักชีกุ้งอะไรวะ
เส้นเส้นใหญ่
แกงจืด
เส้นใหญ่กับแกงจืดไม่ใกล้เคียงเลย
เส้นใหญ่ ผัดซีอิ๊ว
อะไรเป็นตะคริวอะไรวะ
ใครเป็นตะคริวมี
แล้ว
เส้นเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
ผักชีกุ้ง
ข้ามไปเลย
เอาไม่เอา
ไก่ผัดขิง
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 กะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไข่ดาว
กับกะเพราไก่กะเพราไก่
กะเพราไก่
ดูพี่
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ซีดิ ช่วยสุดฤทธิ์อะน่าจะแบบหมายถึงว่าแบบบอกให้น้องทำท่าสีอะไรอย่างงี้ป่ะ
อันนี้ยาวเลยอ่ะโกงวะเนี่ยครับผัดพริกเกลือหมูกรอบ
พริกเกลือ อุ้ย
ปลาหมึกผัดหมูกรอบ
ผัดพริกเกลือหมูกรอบ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยใครได้เยอะกว่า
เวลาแล้วอ่ะ
รู้เลยว่าใครแพ้ ขอบทลงโทษแรงๆนะครับ
อุ้ยเมื่อกี้มูยิมมูยิมกับมาร์คได้เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ก็ถึงทีมที่สามใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
ใครได้เยอะกว่า
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ผมถามนี้คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ผมหมดเลย ผมเลยผมมั่นใจมากใช่ไหมติวเตอร์
คู่นี้ ดูจากแววแล้วไม่น่ารอดทุกคน ไปดูเลย
สามสี่ติวเตอร์
พร้อมไหม
พร้อม
มาแนวฮาชัวร์
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มยังเริ่มเริ่ม
เริ่มแล้ว
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ฮะ
ใบเฟิร์น
เห็นปะแล้วว่าดารามันยากนะทุกคน
ชนก ใบ
ชื่อยาว
ฝ้าย
ใบ
ไผ่
ใบ
ไผ่
เฟิร์น
ฝ้าย
ใบไฟมีที่ไหนล่ะใบเฟิร์น
ปุยฝ้าย
ใบเฟิร์น
ไผ่
ใบ
ปลาย
ใบ
ไผ่
ใบ ข้าม
อะไรอะ
โอ้ย มีคนชื่อไผ่ไหมล่ะถ้าไผ่แล้วมันไผ่อะไร โอ้ my god ตลกอ่ะ
เฮ้ย no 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 no
แจ็คสัน แจ็คสันหวัง
ฮะ
แจ็คสันหวัง
ฮะ ขอขอปากชัดๆกาย
แจ็ค
โอ้ย
ตาย
แจ็ค
ตาย
ตายแล้วตาย
ทุกคน โอ้ย แพ้แล้วไหมอ่ะยังไม่ได้สักคำเลยอ่ะ
แน่ๆแจ็คสัน
ไป
แจ็ค
ผ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ติวเตอร์ หนูอ่านปากคนไม่ออกเลยเหรออันนี้ถ้าเกิดว่าแบบ มีคนแบบ บอกอะไรแบบแล้วมันอยู่ไกลๆก็คือเราเราไม่สามารถอ่านปากได้เลยใช่ไหม
ผ่าน
ฮาเวอร์
จะได้สักคำไหมเนี่ย
เทเลอร์สวิฟ
โอ้โห
เทเลอร์สวิฟ
เฮ้ย คำที่เราว่ามันยากอ่ะ ทายถูกเฉยเลย
ลิซ่าแบล็คพิง
ฮะ
ลิซ่าแบล็คพิง
เบบี้
ลิซ่า
ช้าช้าชัดชัด
ลิซ่า
ลิ
ลีน
ซ่า ว้า ลิซ่า
ทำไมยากจังเลย
ข้าว
ว้าวพี่ซีซีพฤกษ์
เออ
ไม่เป็นไรให้คะแนนหน่อยให้
นนทนนท์
โดน
นน
ดอน
นนทนนท์
นนทนนท์
เออ
ณเดชน์คูกิมิยะ
โอ้โห
ฮะ
ณเดชน์
เทเลอร์สวิฟ
เอาไปแล้วไง
ไปแล้ว ข้ามข้ามข้าม
ยากทุกคนเลย
มาริโอ
มาริโอเมาเลอร์
เออ เอาจริงๆทุกคน เป็นดาราที่ รู้จักอยู่แล้วแล้วแล้วชื่อไม่ยาวมากเราว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วล่ะจากที่ดูมาแต่ว่าทายไม่ถูกเลยทุกคน
ดาวิกา
หุย ได้แค่สี่คะแนนเองอะ อย่างเมื่อกี้ของ NuNew กับ tommy ได้สิบสามป่ะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า แต่ของของมูยิมกับพี่มาร์คคือได้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วอะแต่คือแบบ ขาดลอยมาก แพ้แบบขาดลอยทุกคน
ไอดาวิกา ไม่ดาวิกา
เฮ้ย
ใช่ไหม
หมดเวลาแล้ว
อุ้ยให้เธอ
หมดเวลาแล้ว
หมดแล้ว
ทำไมยากทุกคน
เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสามทีม
ลงโทษเลย
เราจะมาสรุปคะแนนกันครับผม ซึ่งคุณครูเป็นคนจดคะแนนให้แล้ว แต่ละทีมได้กี่คะแนน
พร้อมแล้วครับ
ผมแพ้
ไม่ยอมเราอาจจะแพ้
พี่ซีและน้องติวเตอร์ค่ะ
เตรียมปลาน้ำมาเลยครับ
ที่หนึ่งก็คือ
เย้
ยาก
tommy
เย้
tommy คืออ่านปากเก่งเวอร์ คือแบบเหมือน แทบจะแทบจะไม่ได้ปิดหูแล้วอะแทบจะไม่ได้ปิดแล้วอะ เหมือนแบบว่า NuNew พูดมา tommy ตอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนพูดตามกันโดยที่ไม่มีอะไรปิดไม่มีอะไรกั้นอะทุกคน คืออะไรมันจะขนาดนั้นอะ อ่านปากเก่งมาก
ทีมที่โดนลงโทษจะเป็นทีมทีมอันดับสอง
ถูกต้อง
เย้
อย่างที่รู้กันนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะผู้แพ้ทำอะไรอ่ะผู้แพ้ทำอะไรอ่ะ
คุณต้องปั่นจิ้งหรีดด้วยครับ
คนละห้าสิบรอบ มามา
ห้า
สี่ สาม
ระวังหัวโขกโต๊ะข้างหลังนั่นแหละ
เริ่ม หนึ่ง
กลัวแบบ
สอง
เซแล้วไปฟาดโต๊ะข้างหลังอะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเอ้ยต้องระวังระวังระวังเออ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 
เอาเขียนเอาเขียนก่อน
รีบเขียน
อุ้ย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 นั่งลงนั่งลง แล้วเซไม่พออ่ะแล้วไปล้มแบบ หัวจิ้มใส่ติวเตอร์อ่ะ
ต้องต่อกันนะต้องต่อกันนะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เหนื่อยจัง
เรื่องห้องนี้วุ่นวายจังเลย
โอ้ย
ดูมันเล่นครับ
เอ้ย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
มา
น้ำอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครหมดก่อนมีรางวัลให้เร็วๆพี่ซี เร็ว ติวเตอร์ เฮ้ย โอ๊ยจะหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมผม
ติวเตอร์ยอมปะเนี่ยทำไมติวเตอร์ไม่กินให้หมด
โอเคครับผมวันนี้ก็สำหรับดูมันเล่น อี พี สาม นะครับผมก็
จบแล้วเหรอ
สนุกกันเต็มที่แน่นอนนะฮะแล้ว
ครับครับ
อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผมใครชอบพวกเรานะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้ว
วิ
อี พี ต่อไปแขกรับเชิญมากกว่านี้แน่นอนนะฮะผมผม
ผมขอย้ายห้องเรียนครับ
ผมผม ขอทางห้องเรียนครับ
<laughs> แล้วคือเด็กเด็กจากห้องนี้ก็คือจะไปอยู่ในคลิปหน้าด้วย แล้วคลิปหน้าก็มีเพิ่มมาอีก แล้วก็คือจะเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ มันจะแน่นอยู่นะทุกคน มันจะแน่นอยู่นะ แต่ว่าตลกอ่ะ
อะไร ผมไม่อยากอยู่ห้องนี้แล้ว อาจารย์ไล่ออก ไม่ไหวละ
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่
ไม่ได้ปิดรายการสักทีเนี่ย
นอกนะนอกเซตนอกเซตนอกเซต
โอ๊ย
เจอกันครับฝากด้วยครับ
เจอกัน อี พี หน้าครับผม
ทุกคนมันจบไวเกินไปอ่ะ เออทำไมมันสั้นจังเลย จบแล้วไวมาก แต่คือแบบเฮ้ยแต่คือแบบหามากเลยนะว่าจะเสียดายที่เหมือนกับว่าเล่นแค่คู่ละรอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็คือก็คือได้หายคิดถึงดีสนุกนะคะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่าดูมันดิกลับมาทำ YouTube กลับมาทำแบบว่าคลิปอะไรอย่างเงี้ยรวมตัวกันแบบหลายๆคนในแก๊งดูมันดิอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแฮปปี้มากเอาจริงๆแค่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำตอนที่เขาแบบว่าประกาศว่าแบบเออเนี่ยแบบมีการคุยกันแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรเงี้ยเราก็แบบ มันจะตุบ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 อย่างงี้ทุกคนอยากดูนะคะถึงจะแบบว่าเป็นคลิปแบบประมาณสิบห้านาทีอะไรอย่างงี้ก็คือโอเคทุกคน ได้ตลกเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบนึงนะคะก็คือรอบเดียวไม่พอทุกคนวนดูได้อีกหลายๆรอบเลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นทิ้งลิงก์ของคลิปนี้ไว้ให้เชื่อว่าคนที่เข้ามาดู reaction ก็น่าจะดูแล้วแหละถูกไหมแต่ว่า ไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับใครที่ชอบ reaction นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย